สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับบ่าวเฒ่าพามาตามต่องวดครับ แนวทางของปู่วัดป่าครับพี่น้องครับบ่ได้มาตามนำปู่งวดที่ผ่านมาครับได้ยินข่าวว่าแนวทางของปู่วัดป่าครับเข่า3ตัว3ตัวแตกครับพี่น้อง201ครับเอางวดนี้ครับบ่าวเฒ่าพามาตามต่องวดให้ท่านผู้ชมให้ FC ครับตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปู่วัดป่าครับพี่น้อง ไปฟังไปชมนำกันเนาะครับเนาะว่าปู่จะให้ต่องวด งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ตัวใดครับพี่น้อง แนวทางของปู่นี่หน่อยโตด้วยครับ งวดที่ผ่านมา 3 ตัวแตกครับ 201 ครับ เอางวดนี้ครับ ไปฟังไปชมนำกันครับบ่าวเฒ่าจะบ่วหลายเนาะพี่น้องเนาะกับว่าปู่จะให้แนวทางตัวใดกลับไปฟังนำกันครับ
ทุกคน
กราบนมัสการครับปู่ครับ
จ้ะ
ความสุขความเจริญทุกคน
เอาปู่
สาธุค่ะ
คือได้ยินว่างวดที่ผ่านมานี่3ตัวได้บ่ปู่
ก็ให้สามตัว
โอ้
ก็อัน63ยังอยู่นี่
สามตัวตัวใดก็ปู่
201
201โอ้เสียดายบ่าวเฒ่าบ่ได้มาบ่าวเฒ่าดอลลาร์แม่หมูคนฟ้าบ่ได้มาครับผม
ก็ส่งให้แม่นี่ ส่งให้แม่เกดแม่เกดบ่ซื้อเด้เลขธูปเนาะ
โอ้ ครับปู่ เป็นเลขธูป201ติปู่ ครับ จังว่ามาตามนี่ละปู่ต่องวด
อันนี้เด้อแต่ว่าเลขซุมนี้มันหลายตัวก็จริงอยู่แต่ว่าอาจจะให้มักหรือบ่มัก
ครับปู่ ครับปู่
เราก็คัดเอาเพราะว่าปู่สิวงกลมให้เด้อ
คัดเอา ครับเป็นคำนวณหรือฝันปู่
เลขทั้งคำนวณกับฝันนี่ล่ะ
เลขคำนวณฝันพร้อม
มันปนกันฝันพร้อม
โอ้
บัดนี้จุดธูปพร้อม
จุดธูปพร้อมบ่ปู่
จุดธูปพร้อมบัดนี้
ครับ
มันก็มีหลายเรื่องที่ บ่คูณไปก็สิให้แต่อันนี้ไป
ครับ ให้ตัวเลขเลยบ่ปู่
ให้ตัวเลขเลย ก็สิบ่
เอาปู่ไอ้201นี่เป็นเลขหยังงวดที่แล้วเนี่ย
งวดที่แล้วก็ฝัน
ครับ
ปู่เพิ่นฝันอยู่อันบ้านพุ่นล่ะ
ครับ
ว่าเลขมันสิออก12เด้อว่าซั่นว้ายตรงกัน้กับผมเลย0อัน201ว่าซั่นก็เลยคุยกันจังซี่ล่ะก็เลยไปซื้อเลขมันบ่มีเงิน
โอ โอ้ครับปู่ ครับ
มื้อมาหั่นล่ะ
อ่า
ก็ได้ถูกโต๊ด1,000
ครับ บ่ได้มาบ่ได้มาตามน้ำปู
บ่ได้มาพี่เลยโอ้เสียดายก็เลยส่งไป
สองงวดบ่ได้มาตามน้ำปูสองงวด
ก็ลงส่งไปให้แม่เกดมันก็น่าว่าซั่น
ครับ
เลขถูก
อืม
ก็เลยโอเค แล้วก็บ่ได้ซื้อดอกว่า
ครับ อ่าเอาแล้วงวดนี้เด้อปู
แบบนี้ก็จดเอา
ครับปูเอาเด้อเด้อปูเด้อครับผม
เด้อ ให้จดให้หมู่นำ
อ่าครับเดี๋ยวจดให้นะปูแป๊บนึงครับผม ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ล่ะ
นี่บ่ปู
ส่วนนี้เป็นเลขกันเขาเจ้าดอกคันเฮามักเอาเฮาก็ซื้อเพราะ0990มาดูแล้วแม่นบ่
อืม ครับปู
ค่ะ
สี่หางมันบ่ปู
สี่หางเลยแต่ว่าให้เน้นสิเน้นให้แต่ผู้นี้ก็นี่เท่านั้น
ครับอันนี้ ครับมี934 093 653 590ครับล่าง14กับ50เลขธูป410นี่ก็ตรงกับเลขล่างบ่ปูตัดเอาตัวนี้บ่ปู
แม่นแม่น แม่น
โอ้ครับ
ก็คิดบัดทีนี้ก็มาฝันก็ได้อยู่ดีล่ะ
ครับปู
เขาเจ้าเอา เงินเอาหยังมาให้อยู่
ครับปูโอ้ ฝันว่ามิ
พันเอาคอยเอาเงินมาให้เอออยู่ละติ
โอ้ ครับปู
14 14นี่อยู่แท้
14นี่อยู่แท้ล่าง
ล่าง
โอ้ครับปู
เอาเงินมาให้อยู่
อ่ะและชุดบนนี่ปูเอาปูจะเน้นให้หางใดชุดบนเนี่ย
ว่า สองอันนี้ข่อยมัก สองตัวคู่แต่ว่าข่อยสิเน้นตัวนี้093
093โอ้ครับ ปูวง
ข่อยมักซื่อๆดอกว่า
ครับ
<laughs> ทุกเจ้าสิมาเข้ามากันก็เบิ่งเอามันสิดวงไผดวงมันดิเอาเงินมาให้อยู่
ครับ เน้น
แต่บ่หลายดอกนับเหรียญมาให้มีแต่เหรียญเจ้าสิบ่มีศูนย์อยู่บ่
ครับ
เหรียญ ว่าข่อยว่ามีแต่เหรียญบาทเนาะพี่
ครับปู
มาให้
โอ้งวดที่ผ่านมา3ตัวแตกนะปูเนาะ
สามตัว
ครับ201ติปู
201นี่แหละ
โอ้เอา ครับ
มันออก1012เนาะ
ครับปู
โอ้ยเราดีใจว่าสิลงเต้นเนาะที่แรกบ่เคยถูกเลขเนาะข่อยก็ได้ข่อยมีแต่บอกอย่างเดียวเด้อเขาว่าบ่มีเงินมันก็เลย
เออ ว่าฝันงวดนี้ว่ามีคนเอาเงินมาให้ญาติโยมเอาเงินมาให้
มีเหรียญบาท เอาเงินมาถวายใส่หัว
เอาเงินมาถวาย
เพราะว่ามีศูนย์แท้
มีศูนย์แถว่าเป็นเหรียญติปู
เหรียญนี่
เป็นเหรียญครับ
มีแต่นับเหรียญเนาะไว้กองอีเหลียอยู่เอ้า
อืม
ทุกเที่ยมีแต่แบ่งเป็น20 บาท
อ่า
เป็นร้อยเนาะ
ครับปู โอ้ แต่ชุดบน
คัน
สี่หางนี่เน้นตัวนี้เนาะปูเนาะ093สองตัวกัดตัดเลยเนาะปูเนาะ
เฮาคอยแยกกันเบิ่งเอาดี
ครับ ถ้า ถ้าสี่ชุดกับ3 3 4 9 3 5 3 9 0
ส่วนมากมันเข้าหน้าเข้าหลังลอตเตอรี่ดิ
ครับสามตัวท้ายบ่ปู
เฮามีหยังไปซื้อไว้โลด
อืม ครับอืมอืม
นี่ตัวนี้ตัวนี้มื้อเนี่ย จะเอา
ครับ
ขึ้นคืออันมันเป็นดวงไผมันดิ
อืมอืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้จักคู่ จักใบลองเบิ่ง
ครับ
หาเพิ่นมาให้อีก
ครับเอาแต่ชุดล่างนี่ปู14กับ50นี่14ได้มาจากเลขทูป และ50นี่เดี๋ยวปูตัดมาจากนี่หมดหรือจังไหน
นี่
โอ้ตัดมาจาก590ครับ
ถ้า53มันบ่มาเฮาก็มีศูนย์แทน
ครับปู
แม่นบ่
อืม
เพราะว่า50บ่ออกโดนแล้วดิ
ครับ
ข้อยก็ เอาคิดไปซั่นล่ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับเนาะ
ข่อยแฮ่งเว้าบ่เก่งเด้
ถ้าผู้ใดมักหน่อยเนาะครับปูมักมัก
แม่น มักหน่อยก็จดโจงโลด
โตนี้เล่นบ่ปู จัดไปเลยเต็มเต็มโอ้
คันออกตัวใดก็สร้างบ่ต้องไปเสียดายมัน
อ่าเพราะว่าเฮาหนักเฮากับฟันไปเลยเนาะ
ค่ะ
เฮาไปเลยเอา
ปู ตัวเน้นไปเลย
มันก็ขึ้นอยู่ความชอบของผู้ใดหลายคน
ครับ
คันเฮาบ่ผู้เดียวนี่ว่าโตนี่โตนี่ซั่น
อ่า
แม่นว่าเอา
<laughs> แมนปูแมน
อันนี้หลายคนให้มันโศกันให้มัน
ครับ แมนเอา
เกิดพลังขึ้นมาจักหน่อย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดผู้มีโอ้ยตัวนี้ไม่คือนะตัวนึงว่า
เอาปู และซี่หางนี่ได้มาจากปูคำนวณเอาบ่
คำนวณแน่ฝันแน่ก็คำเหรียญบาทนี่ล่ะ
อ่า อ่า
ว่า
โอ้ครับปู
บ้า
โอ้ครับปู ปูกะ ในวัดเฮ็ดบอกบ่ปู
คันเฮาบอกไปหลายนี่
สิไปเก็บเห็ดนำตัวนี้
มันสิ คน
แล้วแต่ผู้ใดมัก ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมครับ
สิพาไปเก็บเห็ดกัน
<laughs> นี่แหละครับอยู่วัดป่านะครับบรรยากาศอบอ้าวนะปูเฮ็ดคือจะออก
โอ้ฝน สิตกไปแล้ว
<laughs> ครับ
มันขึ้นกับซ้ำทาสิตกก็ต้องไปหาย
บ่ตกบ่ปูอยู่นี่
ตกเมื่อวานนี่อยู่
โอ้ครับผม นะครับ
ตกบิณฑบาตอยู่วัด
นี่ปูอยู่ก็เป็นวัดป่าครับพี่น้องป่าหลายหนาเฮ็ดนี่เฮ็ดก็ออกหลายมันบ่ปูทั้งเฮ็ดทั้งหน่อไม้
ปีกายนี่ออกอยู่เฮ็ดอันเฮ็ดปวกเฮ็ด
ครับ อืม
ไข่
เฮ็ดปวกเฮ็ดไข่เนาะปู
หน่อไม้หน่อมีบ่ซั่นแหละ
อืม ครับอืม หน่อไม้หลายครับเพราะว่าเป็นวัดป่าเด้อครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัดป่าหนาเฮ็ดเฮ็ดก็ออกหลายหนาหน่อไม้กับหน่อไม้หลายปูว่าครับผม ครับ
แล้วปีไก่บ่ใครมีปีไก่
ปีไก่บ่ค่อยออกบ่ปูมันแรงอืม
มันแรงเนาะ
ครับ
ได้กินหลายคนนี่ดอก
อืม
ผู้มาเยี่ยมมายามก็ได้แกงได้ต้ม
เอาเพื่อได้โชคน้ำปูน้ำปูงวดนี้เนาะ เสียดายบ่ได้มาหาปูสองสามงวดครับปู
ก็บอกแล้วพักเด้
<laughs> ปูเพราะว่าปูบอกว่าปูจะพักนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้มาหาปู
ต่อไปวันนี้
ครับปูว่าให้ นี่พักไว้ก่อนปูว่าครับจังมาเบิง เพราะว่างวดที่แล้วครับได้ยินข่าวว่า แนวทางของปูเข่า3ตัว201ครับก็เลยพาพี่พาน้องครับพาท่านผู้ชมมาตามน้ำปูก็ตามนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแคปเอาเลขฝันแน่เลขปูคำนวณแน่ครับ นี่ปูมักกับตัวเดียวครับ ปูเน้นให้ตัวเดียวเท่านั้นนี่ครับปูวัดป่างวดวันที่1มิถุนายน2565 093ครับผู้ใดมักหน่อยโตกับฟันไปเลยปูว่าหางเดียวตัดเลนเอาครับ2โตครับแต่เต็มชุดปูคือ4คู่4หางครับพี่น้องนี่ครับเลขถูกปูกับ410ล่างปูฟันให้14กับ502คู่เท่านั้น ส่วนบนตัดเอาครับผมถ้าเน้นเน้นหางเดียว093มี934 093 653 590ครับตัดเอาเด้อครับปูว่าเอาฝากไว้สำนีแหละครับท่านผู้ชมพี่น้องนะครับเนาะครับอย่าเจ็บอย่าจนดูแลสุขภาพเด้อครับผมครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสวัสดีครับ